สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มากับแมพ Anime Defenders เราจะมาดูตัวของ Sneak อัปเดต3นะครับ ที่เพิ่งลงในตัว Discord นะครับ เมื่อตอนประมาณ6โมงนะครับ นี่อันนี้เลยเพิ่งลงนะครับเนี่ยครับเป็นสวัสดีทุกคนเรามีตัว showcase ใหม่ครับ เป็น Shadow Dragon ครับ ก็ถ้าผมคิดนะน่าจะเป็นตัว Kaiju 8แหละครับ มาเดี๋ยวไปดูในคลิปกัน นี่ ก็จะวางครับ เป็นตัว Secret ครับ ค่าวางอยู่ที่ 2,250 ครับ ตัวของราคาเนี่ยอาจจะต้องไป รอดูอีกทีครับเผื่อเขาจะปรับพวกราคาอัปเกรดราคาวางนะครับ ก็เมื่อวางเนี่ยจะตี Full AOE เลยนะครับคือว่าเก่งมากๆครับ นี่โอ้ นี่ยิ่งอัปเกรดอ๋อเปลี่ยนการโจมตีแล้วครับ เป็นแบบตีลายนะครับ แล้วก็ในอัปเดตนี้นะครับ จะมีการเพิ่มรูปแบบการโจมตีแบบใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือแบบโคนนะครับ แบบโคนก็คือจะตีเป็นแบบทรงกลวยอย่างนี้นะครับ นี่ แบบในคลิปนี้เลย ก็เป็นหนึ่งใน น่าจะมีมากกว่านี้นะครับ ตัวที่ตีโคนอย่างนี้ น่าจะมีเพิ่มเข้ามาด้วย เป็นตัว mythic อะไรอย่างนี้ ปึ๊บ อัปเกรดต่อไปจะเป็น ไหนดูซิ อ๋อเป็น circle นะครับ ผมมองว่าเออเอฟเฟกต์สวยดีนะ ผมว่า cosmetic ก็น่าจะสวยด้วยแหละ ตัวนี้ตัว secret อันนี้แบบยังไม่ shiny นะครับ นี่เปลี่ยนมาเป็นรูปแบบของการตีลายนะครับ นี่จะตีลาย รัวกว่าอันแรกนะครับ ถือว่าน่าเก็บมากๆครับ นี่ถ้าโจมตีต่อไป น่าจะเป็นขั้น 11 นี่ โอ้เมื่อกี้มี skill กดด้วยเหมือนผมเห็นมี skill กดด้วยนะ โอ้แล้วก็ตีเป็นอุกกาบาตลงนะครับ เป็นคล้ายๆท่าแรกครับ แต่ว่ามีอุกกาบาตเสริมเข้ามา เดี๋ยวผม slow ให้ดูนะครับเผื่อดูไม่ทัน มันจะมี skill กดด้วยเมื่อกี้ การโจมตีจะเป็นแบบ Full AOE ครับ วงใหญ่มากๆครับ นะครับ เหมือนที่ผมดูไป นี่อีก reaction นะครับ23,000จะ มี sneak ใหม่เพิ่มครับ เดี๋ยวกดให้ก่อน แต่ก็เกินแล้วนะ น่าจะมีมาแล้วแหละ น่าจะอันข้างล่างนี่แหละที่เป็น sneak ใหม่ อีกอันหนึ่ง แล้วก็ในอัปเดตนี้นะครับ จะมีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาเป็น 10 ตัวนะครับ อีก 10 unit จะเข้ามา ก็เยอะมากๆครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยตัว Mythic Secret รวมกันเนี่ย อย่างอัปเดต1เนี่ยมีมา 4 ตัวนะครับ ในอัปเดต2เนี่ยมีมา 5 ตัวนะครับ แต่ว่าเขาบอกแค่ unit เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็น Mythical Unit นะครับ หรือว่า Secret Unit ครับ อาจจะเป็นพวกตัว rare 3ตัวนะครับ ตัว Epic แล้วก็ตัว Legend ครับ อย่างนั้นถมๆไปครับ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าเราก็ลุ้นครับให้มันเป็นตัว Mythic เถอะครับ เพราะว่า Mythic ก็มีค่อนข้างไม่ได้เยอะมากนะครับ ซึ่งในอัปเดตหน้าเนี่ยครับที่จะมี unit เข้าใหม่ 10 ตัวเนี่ยครับจะมีการจำกัดตัว Full AOE ไว้ครับ มี limit ไว้ว่าไม่ได้มีเยอะนะครับ ตัวในคลิปเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ unit 10 ตัวที่เข้ามาเนี่ยครับก็จะมีที่อยู่นอกตู้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ในตู้อย่างเดียว อันนี้ก็น่าจะเป็น unit summon ใหม่นะครับถือว่าแปลกดีครับแบบ summon จากบ้านครับ แต่ว่าจะไม่ได้เดินชนครับแต่มายืนโจมตี โอ้ น่าสนใจดีครับ แล้วก็จะมีโหมดใหม่เข้ามาด้วยนะครับ อาจจะเป็นโหมดที่ทำให้เราได้ตัวละครตัวนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ตัวนี้อาจจะเป็นตัว raid ใหม่นะครับใน raid 3แล้วก็ต้องรอดูครับ ส่วนไคจูเนี่ยครับน่าจะเป็นตัวจากตู้นะครับ ถ้ามาจากตู้เนี่ยเราก็ต้องใช้เพชรเปิดนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีเพชร
ร้าน EEEE store บริการจำหน่ายเพชรและเทรด reroll แมพ Anime Defenders เคยไหมสุ่มตัวละครจนเพชรหมด เรามีขาย สุ่มเทรด reroll จนหมด เรามีขาย และจำหน่ายไก่เพชรและไก่ mythic ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ
ซึ่งในอัปเดตหน้าเนี่ยครับก็จะมีไอเทม trade ใหม่นะครับที่จะมีคุณค่ามากๆครับสำหรับการเทรดแต่ว่าจะทำให้สามารถฟาร์มได้ยากขึ้นนะครับจากตัว AFK ฟาร์มนะครับหรือว่าฟาร์มหลายจอ แล้วก็นะครับต่อมาจะเป็นตัวของสัญลักษณ์ขึ้นโชว์นะครับว่าตัว unit เราเนี่ยได้ buff อะไรมานะครับอย่างเช่นอันนี้มี buff ขวานี่น่าจะเป็น buff cri นะครับเพราะว่าเรามีรูปดาบอยู่แล้วที่ได้จากตัวบอจิ buff นะครับมี buff ระยะนะครับแล้วก็ buff ลด cooldown ก็น่าจะทำให้เราดูง่ายขึ้นครับว่า unit ตัวไหนของเราเนี่ยติด buff ไหมหรือว่าบางตัวเนี่ยอยู่ห่างวงแล้วก็ไม่ติด buff นะครับ ก็อาจจะมีตัว unit buff เข้ามาเพิ่มนะครับ buff ระยะอะไรอย่างนี้อาจจะไม่ได้มีแค่ตัวบอจิฮาริแล้ว เราต้องรอดูครับ มีนี้ครับที่ผมพูดไปแล้วว่าจะมี unit โจมตีแบบโคลนเข้ามาเพิ่มนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นแก้ไข bug นะครับใน FPS ก็น่าจะมีอัปเดตหน้าพร้อมๆกันนี่แหละครับเพราะว่าโคลนก็เข้ามาแล้วตัวละครโจมตีแบบโคลน คิดเห็นยังไงกันบ้างครับคิดว่าตัวใหม่เนี่ยจะเป็นตัวไคโจ8ไหมผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละ ดูจากสีเอฟเฟกต์นี่คล้ายๆสายฟ้าในเรื่องเลย น่าจะเป็นไคจู8แล้วครับ ก็ลองถ้ามีอะไรมาเพิ่มครับผมจะรีบมาทำคลิปให้ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้คงมีมานี้ครับขอบคุณที่รับชมครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย